สวัสดีครับเพื่อนๆก็ พอดีเมื่อคืนนี้ลืมกลวยเอาไว้นะ ลืมกลวยไว้ที่บางทรายเมื่อคืนนี้ก็เลย แวะมาเอากลวยซะหน่อยนะก็ เดี๋ยวเล่นสเก็ตซะหน่อยนะ ก็ได้กลวยคืนแล้วนะเขาวางไว้ตรงช้างนะ อ่ามีคนเขาวางกลวยไว้ตรงช้างก็โอเคได้คืนแล้วนะ อ่า กลวยเพิ่งแกะใหม่เลย กลวยเพิ่งแกะใหม่เลยเมื่อวานเนี่ยนะ โอเคของไม่หายก็โอเค ก็จะ ตอนนี้ตามร้านค้าเขาก็เริ่มจะตั้งร้านกันแล้วนะเพราะว่า วันนี้จะมีตลาดนัดท่าเรือคนนะ จะมีตลาดนัดท่าเรือคนก็ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวลองเล่นสเก็ต อ่าลองเล่นสเก็ตก่อนนะ ลองเล่นลองเล่นสเก็ตอันนี้ก่อนนะเพราะว่า ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะคู่นี้นะ เดี๋ยวลองสักหน่อย ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนสาธารณะบางทรายนะ หรือ อ่า ไม้เซลฟี่อันนี้กี่น้ำหนักมากเลย ไม้หนักมากเลย ถือแล้วว้าวุ่นเลย ก็ พอดีมีคนก็เก็บกลวยแล้ววางไว้ตรงช้างนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า เขาวางไว้ตรงไหน นี่ เขาจะวางกลวยไว้ตรงนี้ ตรงนี้วางกลวยไว้ตรงนี้ ก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วนะ มาดูบรรยากาศ โอ้ ใครเขาวางอะไรลืมอะไรไว้อีกไม่รู้ นะ ดูบรรยากาศตอนกลางวันกันบ้างนะว่าเป็นยังไงนะตอนกลางวันช่วงประมาณสัก ใกล้ๆเที่ยงประมาณนี้นะก็ ไม่ค่อยมีคนนะเพราะแดดมันร้อนนะนะ เดี๋ยวคืนนี้น่าจะมีคนเยอะแต่ว่าผมไม่ได้มานะ คืนนี้ผมไม่ได้มานะครับคืนนี้ไม่ได้มานะ ใบไม้เต็ม ใบไม้ร่วงเต็มเลย ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวจะกลับแล้วนะเพื่อนๆเพราะว่า แวะมาแค่แป๊บเดียว แวะมา อ่า เอากลวยเก็บกลวยแล้วก็พอดี ไหนๆมาแล้วก็ เอาสเก็ตมาลองเล่นหน่อยนึง ก็ประมาณนี้ ทางชันต้องลง ดีๆหน่อย ก็ เขาเตรียมตัวตั้งเต็นท์กันแล้วนะ ตั้งเต็นท์ ที่จะ ตั้งตลาดนัดขายของเย็นนี้นะ ไม่มือ บอกได้เลยว่าไม่มือ ไม่มือมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดู สักแป๊บหนึ่งให้ฟังว่า นี่เห็นป่ะ เขาตั้งเต็นท์แบบนี้แหละ ตั้งเต็นท์แบบนี้ ก็จะมีของขาย จะมีของขายตรงนี้นะตอน เย็นๆนะนะ ตลาดท่าเรือพลตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดท่าเรือพล นะครับก็จะ มียาวไปถึงทะเลเลยนะ ยาวถึงทะเลเลย ก็จะวางขาย มี พ่อค้าแม่ค้ามาตั้งร้านขายของเลยป่ะ นี่ ตั้งเตรียมตั้งเป็นขายของ สำหรับเย็นนี้นะเขาก็จะเปิดไฟ เปิดไฟ เปิดไฟ ตามเส้นทางเนี่ยเปิดไฟสว่างไปหมดเลยนะแล้วก็สวยงาม บรรยากาศก็ดีนะครับ นี่ตั้งเต็นท์ยาวเลย นี่ตั้งเต็นท์แบบนี้ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆก็จะเริ่มมีพ่อค้าแม่ค้ามา ตั้งของขายกันแล้วนะ บางเจ้าก็ เริ่มมาตั้งตั้งแต่ ช่วงเที่ยงเลยนะ เออ นี่ตอนนี้น้ำทะเลลงนะน้ำทะเล น้ำทะเลกำลังลงตอนนี้ก็จะเห็นเป็นแบบเป็นชายเลนแบบนี้ นี่ ตรงนี้ก็ จะมี นั่งห้อยขาได้เลยนะตรงนี้นี่ นั่งพอซื้อของจากตรงนั้นมากินใช่ไหม เดินมาซื้อของมากินแล้วก็นั่งนี่นั่งมีเก้าอี้นั่งบริการนี่นั่งเก้าอี้ แล้วก็ นั่งกินตรงนี้ก็ได้นะดูบรรยากาศ นกกระยางเต็มเลยนะนี่ตอนนี้นะเห็นไหม บรรยากาศตอนที่น้ำทะเลมันลงอยู่นะ ตอนน้ำทะเลลงก็จะเป็นแบบนี้ นกกระยาง นี่ นกกระยางนกนางนวลหรืออะไรสักอย่าง มีปลาด้วยปลา ปลากระโดดขึ้นมา ปลากระโดดขึ้นมาใส่จะ อะไรนะ เล่นน้ำแล้วเหนื่อย เล่นน้ำซะจนเหนื่อยก็เลยกระโดดขึ้นมา นอนตากแดดซะหน่อยนี่ นกกระยาง ตรงนี้ก็เป็นกับแลนด์มาร์กนะ เป็นเหมือนกับแลนด์มาร์กแลนด์มาร์กแลนด์มาร์กหนึ่งนะเพราะว่า ก็ทางภูเขาหน่อย เล่นสเก็ตมาก็ ตรงนี้ก็มี นี่มีเก้าอี้มาเตรียมนั่งนี่นั่ง พอซื้อของนั้นเสร็จก็มานั่งกินตรงนี้ได้เลย มีเก้าอี้ไว้บริการ มีเก้าอี้มาไว้บริการ ดูเรือนะเรือเรือ จอดกันอยู่ตอนนี้ เรือจอดพักผ่อนกันอยู่เต็มเลยนี่นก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  นกไหมนี่นก เรือ จอดเรือตรงนี้ เหมือนน้ำกำลังจะขึ้นนะ เหมือนน้ำทะเลกำลังจะขึ้นนะ นะเพื่อนๆเหมือนน้ำทะเลกำลังจะขึ้นนะ นี่ภูเขา นี่เขาเรียกว่าเขา เขาเรดาร์ป่ะ เขาเรดาร์ สะพานใหม่ก็ สวยงามนะตอนกลางคืนก็จะสวยงามจากบางทรายถึงอบจ.เสม็ดเลยนะตรงนั้นเนี่ย ตอนกลางคืนก็จะสวยงาม สะพานเลียบทะเล นี่ สะพานเฉลิมพระเกียรติเลียบทะเลเนี่ย สะพานใหม่นะตอนกลางคืนก็สวยงามยาวไปนู่นเลยนะ เก้าอี้สำหรับ เอาไว้นั่งกินอะไรกันแล้วแต่ แล้วแต่ท่านจะกินเลยนะนี่ น้ำทะเล น้ำทะเล นี่เรือให้ดูเรือ เรือประมงอย่างนี้เรียกเรือประมงเรือประมง ที่จริงตรงนี้เมื่อก่อนนี้ก็จะมีป้ายนะว่าเป็นจุดแลนด์มาร์กนะแต่เขาเอาป้ายออกไปแล้วหรือไง ตรงเนี้ยเมื่อก่อนก็จะมีป้ายมีป้ายแบบว่า เหมือนกับจุดแลนด์มาร์กนะเนี่ย บริเวณตรงเนี้ยนะ ตอนกลางคืนจะเปิดไฟสวยเลยนะ เป็นแบบไฟสวยงามเลยตอนกลางคืนนะ ก็ลองไปติดตามที่เพจที่นี่ชลบุรีดูบ้างนะว่าตอนกลางคืนก็อาจจะมีการไลฟ์สด ที่อ่าที่นี่ชลบุรีนะเพื่อนๆก็ลองไปติดตามเพจดูนะ ก็อาจจะเห็น บรรยากาศยามค่ำคืนนะว่า สวยงามขนาดไหนนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เริ่มจะมีรถมา เตรียมของมาจัดวาง ขายของหรือไม่ก็อาจจะมาเอาของจากเรือ นะเรือประมงนะอาจจะมาเอาของจากเรือประมงที่ ไป มานะ เริ่มมีมากันแล้วนะครับเพื่อนๆก็ เหนื่อยก็นั่งพักนะ นั่งพักแป๊บนึง เขาก็เอาของลงกันอยู่นะ เอาพวกเก้าอี้พวกโต๊ะเตรียมเตรียมจัดร้านเตรียมจัดร้าน เตรียมจัดร้านขายเตรียมจัดร้านไว้ขายตอนคืนนี้นั่น ก็เตรียม เอาของลง จัดร้านไว้ขายคืนนี้ ตอนนี้อยู่ที่ อ่าตลาดท่าเรือพลนะตอน อยู่ที่ตลาดท่าเรือพลนะตอนนี้นะตลาดท่าเรือพลนะครับ ช่วงนี้ก็จะยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่หรอก ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาเตรียมขายของคืนนี้กันนะ นะครับ นะเขาเองก็ อ่าแล้วก็มีกลางคืนก็อาจจะมี มีคนมาใส่ ใส่แบบ ใส่ไม้กระดานหาหาหาเก็บหอย เออเขามีด้วยนะลง TikTok ด้วย ใส่ใส่ไม้กระดานหาหอย หาหอยแมงภู่หอยแครงอะไรนะ นะเขาจะใส่ไม้ ใส่ไม้ไปตามตามที่เลนเนี่ย นี่มีปลาเห็นปลาเต็มเลย ปลาเห็นไหมนะปลาเรียกปลาอะไรนะ อืมปลา ปลา เต็มเลย ขึ้นมาว่ายเล่นน้ำเล่นน้ำกัน ลืมว่าชื่อลืมลืมลืมว่าชื่อปลาอะไร มันมีชื่ออยู่นะแต่ลืมชื่อไม่รู้จักจำไม่ได้ เต็มเลยปลา ตัวเล็กๆตัวเล็กๆเอ๊ะปลาแบบนี้กินได้ป่ะเนี่ย กินได้ป่ะหรือปลาอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าปลาแบบนี้กินได้หรือเปล่าแล้วก็มีนกกระยาง นกกระยางนี่ก็ มาหาจิกลูกปลาลูกกุ้งอะไรสักอย่าง น่าจะ แล้วก็ มา เที่ยวทะเลด้วย บรรยากาศ มีใครเข้ามาดูเนี่ยอ่าน้าตีเหรอ ใครไม่รู้อ่านชื่อ อืม ใส่หมวกสีนี้มาเข้ากันหน้าไหม ใส่เสื้อแดงใส่หมวกสีสีม่วงใส่หมวกสีม่วงใส่เสื้อสีแดง ใครเอ่ย ไม่ต้องมีใครเอ่ย กล้องปรับกล้องดีๆ ก็ยังไม่เคยมาซื้อของกินเลยนะ ตอนเย็นว่า มีอะไรกินบ้างร้านไหนบ้างเลย ก็มีพวกยำๆปิ้งๆย่างๆนะ โชคดีนะแถวนี้แถวนี้ไม่มีลิง แต่ว่าแถวตรงตรงบางทรายตรงนั้นจะมีลิงแต่ตรงนี้ไม่ค่อยมีลิงเท่าไหร่ ถ้ามีลิงคงจะวุ่นวายน่าดูเลย แบบจะมารบกวนพ่อค้าแม่ค้านะ ก็ดีที่ไม่มีลิงนะตรงนี้นะ แต่มีลิงจักจักนะ มีแต่ลิงจักจัก มีแต่ลิงจักจักอย่างเดียว ว้ายเหมือนกันนะเนี่ยเล่นสเก็ตเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีนะ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะจ๊ะจะบอกให้ แดดร้อน ก็แดดมันร้อนนะเนาะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวก็จะเต็มไปหมดแหละเต็มลานหมดแหละเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าก็จะเอาของมาวางขายกันตั้งร้านขายกันแล้วก็ด้านบนด้วย ด้านบน เนี่ยด้านบนลานด้านบนลานอเนกประสงค์ตรงนี้ก็เรียกว่าลานอเนกประสงค์เนี่ยด้านบนเนี่ย ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งร้านขายของกัน ด้วยนะ ก็ เดี๋ยวจะกลับแล้วนะจะบอกให้ ก็เดี๋ยวลองไปเล่นดูสิ เวียนหัวเลย สวนสาธารณะบางทราย สวนสาธารณะบางทราย เดี๋ยวพาไปดูช้างองค์ใหญ่พระพิฆเนศองค์ใหญ่ๆเผื่อเพื่อนยังไม่เห็น เพื่อนที่ไม่เคยเห็นก็ มาไหว้ได้นะมาไหว้ขอพรได้เหมือนกันนะไม่แพ้ อ่าไม่แพ้ที่นู่นเลยนะที่วัดสมานราชเลยนะ อ่า ไม่แพ้ที่สมานราชเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูองค์ใหญ่ๆนี่เห็นไหม มีองค์นอน แล้วก็องค์นั่ง เห็นไหม ก็มา ไหว้มาเสี่ยงดวงเสี่ยงอะไรกันได้นะ มีหนูด้วยนะหนู มีบริวารเป็นหนูด้วยนะนี่ สวยงามนะ สวนสาธารณะบางทรายนะครับ แล้วก็ จะกลับแล้วนะยังไม่ได้กินข้าวเลย พอตื่นขึ้นมาก็นึกขึ้นได้เลยว่าลืมเก็บกลวยไว้เมื่อคืนนี้ลืมเก็บกลวยก็ แวะมาเอากลวย แวะมาเอากลวยโอเคดวงเราโชคดีโชคดีที่เรากลวยยังอยู่นะกลวยยังอยู่ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้านะ ไลฟ์สดนี้ก็ บ๊ายบาย